โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีครับผมมาอยู่กับจ๊อดอีกแล้วนะครับรอบเช้าวันนี้นะอ่ารอบเช้าวันนี้พามาจัดอาแปะ caishen-wins กันหน่อยครับเพื่อนๆครับอ่าพอดีมีสมาชิกในกลุ่มไปลั่นกันมานะครับเพื่อนๆครับอ่านี่ครับท่านนี้ครับผม ยู เอฟ เอ นะครับเออนี่ไปลั่นมาแล้วครับผมเช้าๆแบบนี้นะแปดโมงเช้าเอามาแล้วครับโอ้โหหกร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่งพันห้าสิบหกครับเพื่อนครับอือหือเลยอีกแปดร้อยสามสิบเอ็ดนะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองตามกันดูสักหน่อยครับเพื่อนๆครับจะเป็นยังไงบ้างนะอาแปะของจ๊อดนะเพื่อนๆนะอ่าส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่มนะครับผมลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะจ๊อดปักหมุดไว้แล้วครับเข้ามาจอยกลุ่มกันได้ครับผมอ่าก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะครับอ่าไม่รอช้าแล้วครับไปเจอกันในเกมเลยครับ อ่าโอเคครับก็พาทุนเข้ามาสองร้อยบาทพอนะครับเพื่อนๆครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันไม้ละร้อยเลยดีกว่าครับเพื่อนๆครับเรามีโอกาสกันแค่สองไม้นะ เดี๋ยวมาดูกันไม้แรกเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านะเพื่อนๆนะเออ มาลุ้นกันก่อนครับไปคูณสิบจะรอดหรือเปล่านะเพื่อนๆนะโอ้โหหมุนแบบนี้ อือหือไม้แรกรู้เรื่องเลยครับเพื่อนครับหมุนแบบนี้ไม่ต้องถามมา มีโอกาสไม้นี้ไม้สุดท้ายเพื่อนครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ โอเคมา โอเคหมุนแบบนี้ อือหือเฉียดฉิวแม่งเอ้ย มา คูณสิบสองยังไงโอเคสวย มาขอสิบสี่พอครับเพื่อนๆครับ อ่าโอเคผ่านไปครับผม ขอแปดคูณสิบสี่พอนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นนะ มาลุ้นครับจะจ่ายเราหรือเปล่านะอือหือไม้แรกเปิดมาก็เบ้าเลยครับเพื่อนครับ โอเคยังได้เคอยู่ดอกนี้อือหือไม่ต่อครับเพื่อน อ่ะก็อย่าลืมนะครับผมเพื่อนใหม่ๆฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะครับ มาดูกันต่อครับผมโอเคยังได้ประทัดชิงฉาบไปสี่สิบสี่ครับเพื่อนครับอือหือ มาดูดิเราจะได้โอกาสซื้ออีกสักไม้ไหมนะเพื่อนๆนะ โอเคได้เจอยู่ โอ้โหขาดประทัดช่องสามแม่งเฮ้ย อือหือมีโอกาสอีกนู้นโอเคได้เคอยู่ครับเพื่อนครับอั่งเปาปั๊บโอเคอั่งเปาลงมาสามสามบาทสวยงามอือหือ โอเคครับแตกมาก่อนครับเพื่อนๆครับเบาๆสี่สิบสี่บาทนะ อ่ะเราได้ซื้ออีกไม้หนึ่งแล้วครับเพื่อนๆครับโอ้โหสุดท้ายเงียบกริบ แตกมารวมๆหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะเพื่อนๆนะเรายังไม่ได้ คืนเลยนะเพื่อนๆนะจากไม้แรกที่ตกดับนะอ่ะไปกันต่อครับผม ลองดูไม้นี้หน่อยสิ ไป โอเคผ่านครับเพื่อนครับ อ่ะคูณสิบสองจะผ่านหรือเปล่าหมุนแบบนี้ โอเคครับผ่านครับเพื่อนครับมาคูณสิบเรียนต่อ โอ้โหหมุนแบบนี้ อืมผ่านครับเพื่อน ไป ขอตันครับไม้นี้ขอตันครับเพื่อนครับ โอเค สิบแปดรอดหรือเปล่า โอ้ยรอดครับมาคูณยี่สิบน่าจะสบายนะครับเพื่อนครับ ตอนนี้มือกูอยู่ไม่นิ่งเลยครับโอเคครับเพื่อนครับโอเคแปดคูณยี่สิบมาลุ้นกัน จะจ่ายเราดีหรือเปล่านะ เปิดแรกมาก่อนครับเค แล้วยังไงอือหือ โอ้ โอเคเคสวยครับเจหน่อยอือได้ปลาไปดอกนี้หนึ่งร้อยได้อยู่ครับเพื่อนครับโอ้โห แตกมาก่อนครับร้อยสามสิบสองบาท เออมันต้องแบบนี้แหละ อืออีกสามหมุนครับเพื่อนครับ โอเคได้เคอยู่เบาๆมาอีกสองหมุนครับอืออีกหนึ่งหมุนครับปั๊บโอ้โหหมุนสุดท้ายยังไง เรียบร้อยแม่งเอ้ย คูณยี่สิบจ่ายกูมาร้อยสี่สิบแปดบาท อือหือไป เอากันต่อครับเพื่อนครับ ขอแปดคูณแปดพอครับรอบนี้ลองดูดิ จ่ายหรือไม่จ่าย โอเคครับ A มาก่อนเลยครับร้อยสี่สิบสี่บาทครับสวยงามอือหือ โอ้ย A เต็มแผง มาก่อนเลย มาลุ้นกันต่อครับเพื่อนครับโอเค J ได้อยู่ประทัดอืมประทัดไม่ลง หมายค่าหมุนโอเคได้ J อยู่ขอ A สามโอเค A ลงสวยงามครับประทัดต่อดิปั๊บปาก็ได้ได้หมดอืมไม่ได้ มาโอเค A ไปอีกครับเพื่อนครับขอ J โอ้เป็นหน้าสิงโต อือหือ มาอีกสามหมุนครับเพื่อนครับอุ้ยแม่งเอ้ยขาดประทัดช่องสอง โอ้โหไม้นี้ยังไง โอเคประทัดได้อยู่ยังไงอือหือ มาสุดท้าย โอ้เรียบร้อยครับ ไม้นี้ยังได้อยู่นะครับแปดคูณแปดถือว่าจ่ายดีอยู่นะเพื่อนๆนะร้อยเก้าสิบ เออเว้ยจ่ายดีกว่าคูณยี่สิบคูณสิบสี่ครับเพื่อนๆครับ มา มีสองร้อยหกสิบแล้วครับตอนนี้ ไปครับ ไม้สองร้อยกันต่อครับเพื่อนๆครับขอแปดคูณแปดพอนะครับผม เออรู้สึกว่าแปดคูณแปดใจดีครับผม มาลุ้นกันหน่อยครับไม้สองร้อยเปิดแรกมาก่อนคิวไปก่อนครับสามสิบแปดขอเคหน่อยโอเคเคลอง จังหวะนี้อะไรได้หมดอือหือคิวไปครับจังหวะนี้อะไรได้หมดโอ้อังเปาไปครับวายตั้งแถวสามเชื่อมหรือเปล่าอือหือได้แค่สิบ โอ้โหสิบไปต่อจังหวะนี้คิวอือหือไม่ลง มาอีกหกหมุน มา โอเคสิบไปขอ เค สามหน่อย อืมได้ J ครับขอ K ช่องสาม เค สามโอ้โหไม่ลงลงมาเป็น A อืมชิงฉาบไปสวยงามดอกนี้หกสิบสี่ขอ Q ได้ไหมอือหือ มาอีกสามหมุนครับเพื่อนครับโอเค K ไปยังไงต่อ โอเคชิงฉาบดอกนี้เก้าสิบหกสวยขอ J ต่อครับโอ้ยได้อั่งเปา J ดิ J โอ้โห J ไม่ลง โอเคครับได้มาก่อนครับร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับก้อนโตนะเพื่อนๆนะ มาอีกสองหมุนครับผม K ประทัดไปก่อนดอกนี้ห้าสิบเจ็ดต่อหรือเปล่าอือหืออั่งเปาไปอีกยี่สิบห้า โอ้โหขาดปลาทองช่องสองแม่งเอ้ย มาได้มาอีกแปดสิบสามครับเพื่อนๆครับ เออเว้ยกำไรอยู่นะแปดคูณแปดนะรู้สึกว่าจ่ายดีจริงครับมาหมุนสุดท้ายปั๊บโอเคเคไปขอได้หมดโอเค J สวยครับ J สิบไป Y ตั้งแถวสองแบบนี้ขอ A หนึ่ง ได้ประทัดไปสามแปด A หน่อยไหมอะโอเค A มาร้อยยี่สิบแปดครับดอกนี้ สวยงามครับเพื่อนๆครับโอ้โห ได้มาอีกสองร้อยสี่บาทครับเพื่อนครับอือหือ แปดคูณแปดไม้สองร้อยจ่ายมาห้าร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรามีหกร้อยไปไม้สามร้อยกันเลยครับเพื่อนครับอือหือ ขอแปดคูณแปดเหมือนเดิมครับผมโอ้โหกูไม่หมุนแล้วครับเพื่อน ถ้ามันจ่ายดีขนาดนี้อย่าหมุนดีกว่าครับผม มา ไม้แล้วก็ว่าวไม้สอง โอ้โหว่าวไม้นี้ล่ะ โอเคประทัดไปยังไงเจมาป๊าบ วายตั้งแล้วเชื่อมอะไรหรือเปล่าเชื่อมอะไรหรือเปล่าอือหือไม่เชื่อมแม่งเอ้ย มาอีกสามหมุน โอเคเจไปก่อนนะแปดสิบหกขอสิบช่องหนึ่งประทัดได้หมดอือหือคิวไปครับกับ เค สามแปดจังหวะนี้โอเคดอกนี้สวยงามสิบแปดวายตั้งแถวสองขอสิบช่องหนึ่งปั๊บป๊าบเข้าไปครับสิบประทัดดอกนี้สองร้อยแปดสิบแปดวายตั้งแถวสี่อือหือไม่ได้ใช้ครับเพื่อนครับโอเคดอกนี้ได้มาสี่ร้อยหกสิบบาทครับเพื่อนครับ โอ้โหอีกสองหมุนมาเอาหน่อย เออได้อยู่ครับเก็บเก็บไปครับเพื่อนครับ มา หมุนสุดท้ายมีอะไรหรือเปล่าปั๊บ โอเคไปขอโอ้ประทัดขอไม่ได้ครับเพื่อนครับแม่งเอ้ยชิงฉาบมาขั้นกลางอยู่นะ อ่ะไม้นี้ได้มาห้าร้อยสิบหกบาทนะครับเพื่อนๆครับ ไปกันต่อครับไม้สามร้อย โอ้โห แปดคูณแปดเอาเรื่องแม่งเอ้ยจ่ายดีเฉย มา เปิดแรกมาปั๊บว้าวก่อนเลยว้าวตามระเบียบ โอเคครับเจดอกนี้สองร้อยห้าสิบเก้าไปประทัดโอเคประทัดอีกร้อยสิบห้าครับ อืมชิงฉาบกับเอไปอีกสามร้อยครับเพื่อนครับ ต่อหรือเปล่าโอ้โห ไม่ต่อเลยครับ อืมมา อีกห้าหมุนครับเพื่อนครับ โอเคเจกับอังเปาไปอีกสี่สิบ โอ้โห มาอีกสี่หมุนครับเจกับประทัดไปอีกครับเพื่อนครับ อืมอังเปาไปแล้วยังไง เอหนึ่งไหมอืมไม่ลอง อีกสามหมุนครับเพื่อนๆครับโอ้โห มาเออโอเค เจงเปาไปได้อยู่ครับ เอ หนึ่ง อือหือได้ประทัดไปแทนครับยี่สิบแปด A โอเคไปขอ A ได้ไหมครับ A ปั๊บอือหือ A ไม่ลง มาสุดท้าย อือหือ โอ้โหเรียบร้อยครับ แต่โอเคจ่ายมาดีอยู่ครับไม้นี้ครับ แปดร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับเพื่อนๆครับโอ้โหมา ขอปิดท้ายสักไม้ครับเพื่อนครับ ไม้นี้ไม้สุดท้ายพอนะครับผม ดูที่ไม้นี้จ่ายเท่าไหร่ แต่จริงน่าจะเลิกได้ตั้งแต่พันสามแล้วนะเพื่อนๆนะเออขอไม้นี้ปิดท้ายแล้วกันครับผม อือหือไม้นี้ยังไงวะ โอ้โหพอกูขอปิดท้ายแม่งเอ้ยว่าวให้กูสะบัดอือหือมาแล้วครับ เจ เค ยี่สิบเอ็ด โอ้โห ขาดประทัดสองแม่งเอ้ยอือหือ มาโอ้โหไม้นี้เรียบร้อยครับเพื่อนครับ ดูแล้วโอเคเจมา โอ้โห มาสุดท้าย อือหือแม่งเอ้ย ไม้นี้จ่ายมาสามสิบเอ็ดบาทครับเพื่อนครับพอดีกว่าครับแบบนี้นะ โอ้โหคุณน่าจะเลิกตั้งแต่พันสามแล้วนะเพื่อนๆนะ อือหือเสียดายว่ะ ก็โอเคครับก็ถือว่ากำไรอยู่นะครับเพื่อนๆครับพาทุนเข้ามาสองร้อยนะได้คืนจากดอกดำไม้แรกก็โอเคครับสวยงามครับผมอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube จ๊อดสอนเดิน Channel กันด้วยนะครับจ๊อดไปก่อนครับสวัสดีครับ